เริ่ม ต่อไปเราจะเป็นการทดสอบก๊อกสิบเจ็ดเจนสี่นะครับ ทดสอบหลายท่าก่อน ท่ายืนก่อน
ยิงกันอีกแล้วเหรอเนี่ย ว้าว
โอเคนะครับต่อไปจะเป็นการ ทดลองกระสุน จุดสามแปดศูนย์ ในปืนก๊อก สิบเจ็ดเจนสี่ เราจะมาทำการยิงในระยะ ยี่สิบหลา อ่าโอเคนะครับ ต่อไปจะเป็นการทดสอบ จาก หมูเบ็ด ยิงในระยะ สิบสองหลา เดี๋ยวจะทำการยิงทีละนัดนะครับขึ้นลำแล้วก็ยิง โอเคหมูแบทพร้อม
พร้อม
เริ่ม